รางจืด เป็นราชาสมุนไพรแห่งการล้างพิษเลยค่ะ รางจืดมีประโยชน์มากมาย เช่น ลดพิษจากยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ยาเบื่อต่างๆที่เข้าสู่ร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตได้ดีค่ะ และลดไข้ ลดพิษต่างๆค่ะ และอีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวมาค่ะ เนี่ยค่ะ รางจืดจึงสมควรที่จะนำมาปลูกไว้ประจำบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ยุพินคนทำสวนทำเกษตรค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องประโยชน์ของรางจืดค่ะ น้องพัดมาเก็บรางจืดเหรอลูก
ครับ จะเก็บรางจืดไปซอยแล้วตากแดดครับ แล้วเอาไปต้มให้พ่อที่ไปฉีดยาด้วยครับ
หนูก็กินได้นะลูก
ครับ
เพราะว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
ครับ มันสามารถแก้ร้อนในได้ครับ
เนี่ย หนูเป็นร้อนในเหรอลูก
ครับ
เนี่ยค่ะ รางจืด ปลูกไว้ข้างบ้าน ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ต้มกิน สามีจะกินประจำเลยค่ะ แต่ไม่ได้กินทุกวันนะคะ ช่วงไหนไปฉีดยา ไปฉีดยาหนอนยาเพลี้ย หรือว่ายาฆ่าหญ้าในสวน ก็จะต้มไว้ให้สามีกินนะคะ กินครั้งหนึ่งก็กินต้มแล้วก็กินสามวัน แล้วก็หยุดกินไปก่อนค่ะ เวลาฉีดยาก็กลับมากินใหม่ เพื่อล้างสารพิษออกจากร่างกายค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวช่วย เพราะว่าเกษตรกรอย่างยุพิน ครอบครัวยุพินนี่ทำสวนขาดไม่ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ ใบรางจืด ตัวช่วยในการขับล้างสารพิษออกจากร่างกายค่ะ เก็บใบสวยๆลูก เมื่อวานฝนตก ชุ่มชื่นเลยค่ะ เสียดายตกไม่แรง ตกนิดเดียวพอผ้าเปียกเนี่ยค่ะ ใบรางจืดยังน้ำฝนยังไม่แห้งเลยเนี่ย เช้าเช้าการถ่ายคลิปก็จะมีเสียงแทรกหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านนอกนะคะ จะมีเสียงนกเสียงไก่ร้อง และช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมีเสียงเพลง เพื่อนบ้านเปิดเพลงฉลองสงกรานต์นะคะ ก็จะมีเสียงแทรกมามั่งนะคะ เนี่ยค่ะ เสียงธรรมชาติ บรรยากาศกำลังดี ลูกชายก็เก็บรางจืด ไปหั่น หั่นเพื่อไว้ ไปหั่นแล้วก็ตากแดด เพื่อเอาไว้ต้มให้พ่อกินนะคะ รางจืดนี้สามารถทำไว้กินได้หลายวิธีนะคะ หั่นตากแดด พอแห้งแล้วเราก็มาใส่โหล ทำเป็นชาต้มกินก็ได้ค่ะ หรือว่าจะไปบด บดให้ละเอียด มาทำเป็นแคปซูลไว้กินก็ได้ค่ะ รางจืดมีประโยชน์หลายอย่าง เนี่ยค่ะ เก็บได้เยอะยังลูก
เยอะแล้วครับ
อ่ะ เก็บได้แล้ว เดี๋ยวยุพินจะพาไปท่านผู้ชมไปชมการวิธีการทำต้มรางจืดให้ชมนะคะ พอได้รางจืดมาก็เตรียมมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้าง รางจืดให้สะอาด วันนี้จะต้มหม้อใหญ่ค่ะ ยุพินจะใช้วิธีต้มใบสดเลยค่ะ ต้มใบสดหม้อใหญ่ ประมาณสักยี่สิบสามสิบใบค่ะ จะต้มไว้ ต้มไว้ทานหลายๆวันค่ะ อ่า เอาไว้ทานหลายๆวัน เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ มีใบเตยด้วยค่ะ เนี่ย ใบเตย ใบเตยก็ปลูกไว้หลังบ้าน จะเอาใบเตยกับรางจืดมาต้มรวมกันค่ะ เพื่อความหอม พอล้างรางจืดสะอาดแล้ว ขั้นตอนนี้ก็มาเป็นขั้นตอนการหั่นเพื่อจะต้มค่ะ นี่หนูเอากี่ใบลูก
สามสิบใบครับ
ไม่ ไม่หั่น ไม่ ไม่หั่นเล็กขนาดนั้นลูก เพราะว่าเราไม่ได้ทำชาหั่น หั่น หั่นใหญ่ๆลูก เพราะเราจะเอาไปต้ม ใหญ่กว่านี้ลูก อ่า อันนั้นเอาออกก่อนสิ เนี่ยค่ะ หั่นแล้วก็ใส่หม้อเลยลูก ยุพินจะต้มรางจืด กับใบเตยนะคะ เพราะว่าจะเสริมความหอมอะค่ะ ช่วยให้หอม เพราะรสชาติของรางจืด ก็ทานได้แบบเหมือน เหมือนน้ำเปล่านะคะ ส่วนใบเตยนี่ก็ช่วยความหอมและสรรพคุณของใบเตยก็มีมากมายเลยค่ะ เช่น ลดเบาหวาน ลดความไขมันความดันนะคะ ช่วยขับลม เนี่ยค่ะ ก็จะต้มผสมกันไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รวมกันเลย วันนี้จะต้มเยอะหน่อย เอาไว้ทานได้หลายวันค่ะ เก็บมาเยอะเลยค่ะ รางจืดวันนี้ เก็บมาเยอะเลย เหลือจากเอาไปต้ม ก็หั่นเล็กๆ แล้วก็เอาไปตากแดด เพื่อจะเก็บใส่กระปุกไว้ เก็บใส่โหลไว้ แล้ว แล้วก็ไว้ทำเป็นชา ชงเป็นชาไว้ดื่มกินค่ะ รางจืดนี่ ทานไม่แนะนำให้ทานทุกวันนะคะ เพราะว่าเขามีประโยชน์เขาก็มีโทษเหมือนกันค่ะ ไม่แนะนำให้ทานทุกวัน ที่ที่บ้านยุพินจะต้มให้สามีกินเฉพาะช่วงสามีไปฉีดยาค่ะ ฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าหนอน พอฉีดยาเสร็จก็มาต้ม ต้มให้ให้กิน กินติดต่อกันสามวัน แล้วก็พักไปค่ะ พอฉีดยาอีกครั้งหนึ่งก็มาต้มใหม่ ต้มให้กินใหม่ค่ะ จะไม่กินทุกวัน ไม่ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ผู้ป่วยที่ทานยาประจำนะคะ ที่เป็นโรค แล้วก็ทานยาประจำนะคะ อย่างยุพินนี่ก็ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมัน แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองตีบ ยุพินก็ไม่ทานค่ะ ไม่ทานรางจืด เพราะว่าจะจะไม่ทานเลย ถ้าเราทานไปรางจืดเขาขับไล่สารพิษออกจากร่างกาย ถ้าเราทานยาเขาก็จะไปล้างสาร ล้างฤทธิ์ยานะคะ ล้างฤทธิ์ยาที่เราทานประจำนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ทาน คนสำหรับคนป่วยนะคะ แต่สำหรับคนธรรมดาก็ทานได้ เพราะว่ารางจืดนี่เขามีสรรพคุณเยอะแยะเลยค่ะ ช่วยลดความดัน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็หน้าร้อนอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะทานรางจืดได้เลย เหมาะเลยอะค่ะ เพราะว่ารางจืดนี่เขาช่วยลดร้อนในนะคะ ร้อนในแล้วก็ช่วยลดความกระหายน้ำได้ด้วยค่ะ แล้วยิ่งมาต้มรวมกับใบเตย ใบเตยนี่ก็ประโยชน์มากมายเหมือนกันค่ะ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดัน ช่วย ลดการกระหายน้ำ ช่วยลดความร้อนใน แล้วก็มีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะ ที่ยุพินรู้นี่ยุพินก็ศึกษาใน Google มั่ง YouTube มั่งค่ะ ที่ หมอหลายๆท่านออกมาทำคลิปให้ ความรู้นะคะ ยุพินก็ได้ศึกษามา เนี่ยค่ะ รางจืดนี่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ เพราะว่าสามี ทำสวนมาสิบกว่าปีไป เจาะเลือดดูค่าเลือดนะคะ ก็ไม่มี สารพิษในกระแสเลือดนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านจะ ดื่มรางจืด นะคะ พอฉีดยามาก็ดื่มรางจืดล้างเลยค่ะ แนะนำ ให้ยุพินแนะนำยุพินแนะนำให้ ท่านผู้ชมหามาปลูกนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ช่วยล้างพิษ จากสุราเรื้อรัง แล้วก็ คนที่เมาก็ สามารถ ที่จะดื่มแล้วก็ ถอนพิษเมาได้ด้วยค่ะ สุนัขแมวที่โดนยาเบื่อมา เราเอารางจืด เอารากรางจืดฝนให้เขา กินนะคะ ผสมน้ำให้เขากิน ก็ช่วยล้างพิษ ล้างยาเบื่อจากแมวได้ จากหมาได้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงเวลาของการต้มรางจืด ก็ต้มประมาณสักสิบนาทีนะคะ เพราะว่าเราหั่นมาแล้ว ยาที่อยู่ในใบรางจืด เขาก็จะ ออกมาตามน้ำนะคะ นี่ค่ะกำลังเข้มข้นเลย หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า รางจืดกับใบเตยต้มผสมกันได้ความหอมจากใบเตยค่ะ ยุพินจะต้มแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ทำเป็นขนมนะคะ เราทำเป็นยานะคะ เนี่ยค่ะ คุณประโยชน์มากมายเลยค่ะท่านผู้ชม สามีก็ไปฉีดยาเดี๋ยวกลับมาก็ได้ ดื่มแล้วค่ะ ต้มไว้เดี๋ยว ใส่แก้ว พอดีสามีมาก็เย็นพอดีค่ะ ได้ดื่มพอดี นี่ค่ะ น้ำรางจืด ที่ต้มแล้วค่ะ ต้มผสมกับใบเตย สีน้ำจะเป็นสีเขียวอ่อน น่าทานมากค่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ หลังจากที่ต้มแล้ว ก่อนต้มน้ำสองลิตร หลังจากที่ต้ม ก็จะเหลือเป็นน้ำยาประมาณลิตรหนึ่งนะคะ ก็ได้ใส่โถไว้แล้วก็ใส่แก้วนะคะสามีจะดื่มครั้งละแก้วเท่านี้ละค่ะ ดื่มวันหนึ่งก็ สองถึงสาม ครั้ง แล้วแต่ความสะดวกค่ะ จะดื่มติดต่อกันสามวันค่ะ แล้วก็จะหยุดดื่มไป พอมีการฉีดยาหรือใช้สารเคมีอีก ก็จะนำมาต้มอีกค่ะ นำมาต้มดื่มอีก เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยุพินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุพินทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ